ในนามของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่าน ผ่านพ้นวิกฤตโควิด-19 ไปพร้อมๆกันนะครับ
กินร้อนช้อนแยก หมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย
งดแหล่งชุมชนทุกรูปแบบ งดการเดินทางไปต่างประเทศ หากจำเป็นต้องไปจริงๆ หลังกลับมา 14 วัน กักตัวเองเพื่อสังคมนะคะ
มีไข้สูงเกิน 37.5 องศา ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก หายใจเหนื่อยหอบ เป็นอาการแสดงของโควิด-19
ไม่นำมือมาสัมผัสตา จมูก ปาก โดยไม่จำเป็น ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัด
ไวรัสโควิด-19 ป้องกันได้ เราพึงตระหนักแต่อย่าตระหนก เราทุกคนพร้อมดูแลท่าน ขอให้ท่านดูแลตนเองและพักอยู่ที่บ้านเพื่อพวกเราทุกคนค่ะ
การผ่าตัดที่ไม่เร่งด่วนทางโรงพยาบาลขออนุญาตเลื่อนไปก่อนนะครับ
ในนามของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเจียงใหม่ ขอเป็นกำลังใจให้กู้ท่านได้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด-19 ไปพร้อมๆกันนะครับ
กินฮ้อน จ้อนไผจ้อนมัน หมั่นล้างมือ แล้วก็ใส่หน้ากากเมื่อมีอาการด้วยนะครับ
งดเข้าไปในตี้ชุมชนตี้มีคนนักๆ งดแอ่วสถานบันเทิงทุกรูปแบบ งดเดินทางไปต่างประเทศ หากจ๋ำเป๋นต้องเดินทางแต๊ๆ ถ้าปิ๊กมาแล้ว ขอหื้อกักตั๋ว 14 วัน เพื่อหมู่เฮากู้คนเน่อเจ้า
ไข้สูงล้ำเกิน 37.5 องศา ไอ เจ็บคอ น้ำมูกไหล หายใจอิด เป็นอาการแสดงของโควิด-19 นะครับ
ถ้าหลีกเลี่ยงได้ บ่นำมือมาสัมผัสต๋า จมูก ปาก โดยบ่จ๋ำเป๋นเน่อเจ้า
ของใจ๊ส่วนตั๋วก็คือใจ๊ของใผของมัน หลีกเลี่ยงก๋านอยู่ในสถานที่แออัด ไปตี้สุนกั๋นไปสุนกั๋นมาเน่อเจ้า
ไวรัสโควิด-19 ป้องกันได้ เฮาต้องระวัง แต่จะไปดีกว่าล้ำนะครับ
ในส่วนของห้องผ่าตัด ในรายตี้บ่เฮ่งด่วนปอจะรอได้ ตางโฮงยาจะขอเลื่อนคิวไปก่อน รอจ๋นเหตุก๋ารณ์เรียบร้อยดี ตางโฮงยาจะแจ้งคิวไปใหม่นะเจ้า
On behalf of Faculty of Medicine, Chiang Mai University, we strongly recommend you to practice social distancing, keeping space between yourself and others, washing your hand frequently, avoid touching your eyes, nose, and mouth, and avoid close contact with people who are sick. Thank you for helping us to slow the spread of COVID-19. ขอบคุณเจ้า
หมอ พยาบาล เยียะก๋านดูแลคนไข้อยู่ตี้โฮงยา ขอทุกท่านอยู่บ้านเพื่อลดก๋านระบาดของไวรัสโควิด-19 นะเจ้า ด้วยความปรารถนาดีจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเจียงใหม่เจ้า